สวัสดีนะทุกคนเราไม่ได้เข้ามา ของเกมนี้มานานละ เนื่องจากอยากทำให้คนหนึ่งดูอะตอนนั้น มาแล้วโอ้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้ละลืมไปแล้วไปตบยิมไปนั้นมาอย่างยิมไปมายังวะไปเลยนะไปดูกัน ไม่วิ่งดูแต่เหรียญตาก็ได้นี่หว่าลืมไป นี่เหรียญตา น่าชนะมาแล้วโอเคไปดีกว่า เชี่ยตกโอ้นี่ไม่เป็นไรมีตรงนี้อยู่ ลืมไปเลยนะ ว่าตรงนี้เราผ่านมาแล้วนี่หว่า เรากลับไปหาพ่อป่ะ ให้ลืมในเรื่องทุกอย่างเลยอะทำไงดีวะ แต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรโปเกมอนเป็นยังไงบ้าง อ๋อโอเค โอ้ my god นะเกมนี้เราไม่ได้กลับไปไม่ดีเกมนี้เป็น อะไรไงวะคอนเทนต์แรกๆของช่วงนี้เลยมั้งใช่ไหมที่ทำเกมนี้ขึ้นมาเนี่ย แต่ว่ามันไปไม่จบสักทีเราจะมาสานความฝันนั้นให้จบสิ้นนี่ กดใช้ท่าผิดวะโทษที นี่เอา โอเค ช่วงนี้ก็เป็นหวัดนะเนี่ยเป็นหวัดไม่รู้เป็นอะไรอะ มีน้ำมูก แต่เนื่องจากไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วก็เลยจะมาลงนะ นั่นแหละ เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีเสียงนะเพราะว่าขี้เกียจพูดอะ บอกตรงขี้เกียจ นั่นแหละ แล้วไปหิวทำไมวะเผลอ จุ๊บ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  ยังไม่มีโปเกมอนที่สามารถว่ายน้ำได้เลยวะลืม อ๋อโอเคเข้าใจละ เฮ้ยไปผิดที่ไม่ใช่ดิ มันต้องไปจับลุมป้าป้าก่อน ลุมป้าป้าแม่งนี่เอา นี่ ลุงไปหาพาไปหาลุมป้าป้าหน่อย ได้ท่าสวิมมิ่งมายังวะ ยังไม่ได้ท่าสวิมมิ่งเลย อ๋อโอเคจำได้ละ ถ้าสวิมมิ่งนี่คือเราต้องไปได้มาจากยิมพ่อโดยการตบพ่อมันก่อนนะแล้วก็ จะมีเพื่อนมัน นั่นแหละไป ลุมป้าป้า ลุมป้าป้าอยู่ไหนวะเนี่ยลุมป้าป้า ใช่ใช่แต่ตอนนี้เรามีจักรยานแล้วป่าวะมียังวะ ไม่ได้เล่นนานลืมแล้วว่าตัวเองมีอะไรบ้าง เรายังไม่มีจักรยานต้องไปเอาก่อนแล้วอย่างเงี้ย เป็นการเล่นที่เร่งรีบจริงๆเลยอาจจะผ่านในเรื่องบางส่วนไปเนี่ย มีเพื่อนผมคนหนึ่งอะที่มันจบลีกไม่ค่อยจะได้เลยมันกระจอกมากเลยใช่ปะล่ะ แต่ผมก็รู้นะได้ไหมวะโอเค บายซีคนได้ไหม แล้วไปไหนต่อวะอ๋อโอเค จำได้ละนี่ไปทางนี้ไปทางนี้ ลุมปัปป้าจะหนีมีโปเกบอลยัง โอเคมีกระเป๋าละ ลุมปัปป้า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  ฝั่งนี้ไม่มีลุมปัปป้าอยากเจอลุมปัปป้าต้องไปฝั่งนี้ โอ้ my god นี่มันสุดยอดไปเลย ลุมปัปป้าปัปป้าปัปป้า นี่ไง คลิปนี้กี่นาทีเดียวบอก สัก10 กว่านาทีแล้วเหมือนเดิม อันนี้อาจจะไม่ได้ค่อยได้ฟาร์มอะไรมั้งน่าจะตียิมพ่อแล้วก็จบเปล่าเพราะว่า อะไรเพราะว่าอะไรวะ ว่า ไปจับลุงป้าแล้วก็ยิมพ่อแหละนั่นแหละนั่นแหละ ช่วงนี้ผมกำลังติด Blox Fruits เลยเนี่ยถ้าอยากให้ผมอัด Blox Fruits ก็คอมเมนต์มาได้นะ แล้วว่าคลิป Blox Fruits แล้วตอนนี้เรามี2คลิปแล้วนะแต่ถ้าอยากให้ลงกับตลอดนี้จะได้มันลง แต่ถ้าไม่อยากให้ลง ก็จะไม่ลงเอ้ยไม่ดิ ถ้าไม่อยากให้ลงก็จะลงอยู่ดีเพราะว่าชอบ นี่เราเจอลุงป้าป้าแล้วนี่ลุงป้าป้า โอเคนี่เราก็จับลุงป้าป้าได้แล้วแต่เราไม่จำเป็นต้องตั้งชื่อมัน เราเล่นในเรื่องถูกเหรอวะ งงอะลืมอะ ลืมทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนกับไปเริ่มใหม่ เอาจริงอะเราเล่นเกมโปเกมอนภาคเอ็มของเราเนี่ยจบประมาณ10 กว่ารอบแล้วนะแต่เราก็ลืมทุกอย่างไปแล้วตอนนี้ น่าจะเกิน10 กว่ารอบแล้วมั้งน่าจะ20 กว่ารอบแล้ว เชี่ยเผลอ โทษทีเราไม่สู้กับนายวะ อยากไปลีกเร็วๆจังไอปอกับไอคิวจะได้เห็นว่าการตบลีกตัวละทีตายเป็นยังไง ไม่น่าเชื่อว่าพรุ่งนี้จะทำไม่ได้ อันนี้มันเป็นเพื่อนกับผมมาแท้แต่มันก็ยังทำไม่ได้ไอคอรี่อะ ที่ชื่อช่องมันคือคอลีนไอปอ ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อวิสาแคทนะไปติดตามกันได้นะคอลีนกับวิสาแคทอะ ช่องวิสาแคทนะเขาจะขี้เกียจลงคลิปหน่อย เดี๋ยวก็ลงอยู่นะไปติดตามได้ ช่องมันก็สนุกสนุกมั้ง สนุกอยู่แหละแต่ว่ามันไม่เท่าช่องผมอะ ส่วนช่องของไอปอนี่ก็ทำเกี่ยวกับมีมเกม นั่นแหละ ไอคิวก็ทำเกี่ยวกับเกม ถ้าสนใจอยากไปดูก็ มาบอกที่ช่องไปแล้วไปดูเองแล้วกัน ไปหาเอาเองผมไม่บอกละนี่นี่ปึ๊บปึ๊บ การขี่จักรยานที่แท้จริง นี่ขี่ไม่ค่อยคล่องเลย แต่ก่อนถ้าเป็นแต่ก่อนนะนี่น่าจะขี่คล่องมาเลย นายอ่ะนายสู้เปล่า นายสู้เปล่า นายไม่สู้ เอ้ย นี่ไงพวกเลเวล6จะมาสู้ได้ยังไงอ่ะ นี่ โอ้อยากไปลีกเร็วๆจัง แล้วอีกยิมอะอีกไม่รู้กี่ยิมอะแต่ยิมสายฟ้าเอ้ยไม่ได้ยิม ยิมอะไรวะ ยิมเวทแล้วมันยากมาก เพราะว่าบาชโมเป็นพวกแพ้เวทนะบาชโม โอ้ เอา พ่อผมมาแล้วมาตบพ่อแล้ว พ่ออยู่เมืองแรก โอ้ my god พ่อมาตบพ่อแล้วนะ คุณลุงขอบคุณที่มาส่งตลอดเลยนี่ โอเค ได้เวลาละพ่อ ครับผมมาแล้ว นั่นนะจะสู้พ่อได้ป่ะวันนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปฟาร์มเวลก่อนนะโอเคป่ะ โอ้เดี๋ยว stop ไปเลยนะเดี๋ยวไปฟาร์มเวลแป๊บ โอเคไปฟาร์มเวลมาเรียบร้อย ตอนนี้แม่ชั่วโมงก็เป็น50แล้วนะส่วนไอ้ตัวนี้ก็เป็น45โอเคไป พ่อพร้อมแล้วพร้อมแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้เกิด bug อะไรขึ้นวะอยู่ดีตรงนี้ก็เป็นสีดำ นี่ไง แล้วมันแข็งแกร่งเกินไปก็โทษด้วย นี่ เอ้ยเอาจริงไม่ต้องอัพเวลมาก็สู้ได้นะแต่ว่า ปกติเวลาเล่นโปเกมอนมันก็ต้องตีขาดนี้แหละไม่ให้ตีได้สักตัวเลยอะ ไม่ใช่ว่าจะไปแลกเลือดกันได้ เราต้องตีให้ศัตรูไม่มีทางสู้เราได้ โอ้ my god อุ้ยกดท่าผิดตัวแล้ว เดี๋ยวเราชนะแน่ไม่ต้องห่วงนี่ โอ้ย my god นี่ นี่ โอ้ อ้าว ไปเลยบาชโม บาชโมก็เป็นอะไรดีวะนี่ double kick โอเค double kick อ้าวโอ้ my god double kick นี่ไงเย้ โอเคเท่านั้นแหละเราก็จะได้มาละ ฉันจะให้ท่าว่ายน้ำเหมือนเธอนะ โอเค นั่นแหละเอาไปซะโอ้นี่เราก็จะได้ท่าว่ายน้ำมานะ ไหนวะท่าว่ายน้ำนี่ไง ซันซิวให้นี่ไอ้นี่ว่าย นี่โอเคนั่นแหละลุมปะปะ นั่นแหละนะเราก็จะได้เวลาออกเดินทางแล้วไอเนี่ยตามเรื่องนะไอตะลุงจะหายไปเว้ย เฮ้ยตู้นี่ไง นี่ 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 นี่เป็นไงล่ะสุดยอดไปเลย นี่หายไปแล้วแม่งเอาไงดีวะเนี่ย งั้นไปเมืองนะให้ได้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยปิดคลิป เราจะยังไม่สู้มันอันตรายเกินไป โอ้สุดท้ายก็ต้องสู้ ไม่ โอ้ ที่จริงเราก็สู้ได้แหละเพราะว่าปกติก็สู้ตลอดแต่ว่ามันจะเสี่ยงอันตรายเกินไป นี่แต่ก็เอาจริงตอนสู้ก็เกือบตายไปนั้นฉัน เฮ้ยมันยากจริงๆนะเว้ยมันเล่นไป นี่ บางทีก็ต้องล้อขอบบ้างว่ามีของอะไรป่ะ เก็บทุกซอกทุกมุมอ่ะนี่ไงตรงมาเลยไอ้แม่ง มันก็ต้องมีการปะทะกันบ้างแต่เลี่ยงไว้จะดีที่สุดนะเพราะว่าถ้าโปเกมอนคุณยังไม่แข็งพอถึงตอนนี้โปเกมอนผมจะแข็งแล้วก็แต่ว่า มันมีวันท่าหมดไงถ้าท่าหมดไปนี่ซวยเลยบอกตรงๆเราไม่สู้ไม่สู้กลัวท่าหมดอุ้ย นี่ถ้าจะหมดแล้วตัวเนี้ย เอ้ย เศร้า ผมแนะนำนะว่าเวลาจะไปสู้ลีกให้เลเวลโปเกมอนอะ70กว่าทุกตัวนะแต่ของผมได้80ทุกตัวเลยมองตรง โปเกมอนมันต้องเวล80ไม่งั้นมันก็สู้ไม่ได้หรอกกระจอกหน้านี่ ไม่มีใครสู้มันได้มันติดพิษแล้วอ่ะ โอ้สวยแล้ว โอ้ใช้ท่าพีดีนะฮะตีตัวเอง นายยังมีประโยชน์อยู่อย่าเพิ่งตายโอเคดีมาก ตายตายไปซะ นี่ โอเค โอ้ไม่นี่ค่ะจะได้ให้ได้สักตัวโอเค ดีมาก อีกตัวหนึ่งได้ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมวะไม่ไหว ไอตัวพลังจิตมาแล้วนี่ โอเคสุดยอดไปเลย นี่เอ๊ะโลภโลภนี่บาปของความโลภ โอ้มันมีเยอะซะด้วยไม่คิดว่ามีเยอะแล้วจะเกา เฮ้ยกดผิด อ้าวเมื่อกี้เป็นมาชโมตีอะนี่ ตีให้หมด อะไร ไม่จะกดวิ่ง double kick ไม่กด double kick นี่ การต่อสู้นั้นน่ะมันต้องมีเชิงหน่อยๆนะจ๊ะทุกคน เย้ ไม่ว่าแล้วว่าจะมาต้องติด โอ้ ยาอยู่ไหนยาอยู่ไหน เฮ้ยไม่มียาแก้หรือว่ามีอันนี้แก้ได้ป่าวะไม่ได้ใช่ปะ เมื่อกี้ทำอะไรไปวะ อ่านอังกฤษไม่ออกว่าแต่เกาะเราต้องไปทางไหนลืม ทางนี้ป่ะ ไม่ใช่ ต้องไปไหนวะอ๋อโอเคจะได้ละ ได้นะก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอวะ ไปข้างบนนี้ก็ถูกแล้ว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  นี่แล้วก็มาตรงนี้นะตรงนี้นะโอ้ยติด นี่มาตรงนี้ลูกไม้อ่อนไม้ไกลต้นนี่ โอเคมาตรงนี้แหละคุยกับคุณจอยแล้วก็ไปตรงนี้ ไม่เอาอะตรงนี้แม่งอันตรายเดี๋ยวต้องสู้กับ monster ขี้เกียจ โอเคจิบ ปั่นจักรยานกันปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานนี่ไง นี่ นั่นแหละนะแล้วก็มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้นะมาตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้นี่ โอ้ตรงนี้มีโปเกบอลเก็บแล้วใช่ปะโอเค นี่ นี่นะเราต้องมาตรงนี้ โอ้ไปเจไปเจไปเจนี่เราต้องไปถึงเมืองก่อนนี่ไงไม่สู้ไม่สู้ ฟุบ โอ้ my god แม่งเกือบไม่รอดแล้วเมื่อกี้เราจะสันติภาพเราจะไม่สู้ใครนะถึงปกติจะชอบสู้มาก ไอ้แม่งเอ้ยพลาด มาเลยไอ้หนอนหน้าโง่แกสู้ยังไม่ได้หรอกหน้าตูด ทำไงดีวะเนี่ย อย่างนี้แล้วกันแล้วก็ตูม นี่สลับแล้วก็มา ตูม โอเคสุดยอดไปเลยนี่แล้วก็ไงต่อดี เฮ้ยโปเกบอลน่ะถึงจะไม่อยากสู้ก็เถอะแต่ก็คงต้องสู้แล้วอยากได้โปเกบอล เฮ้ยหรือว่าไม่สู้ก็ได้วะฉากนี้ ไม่แน่ใจ ลืม โอ้ยไม่สู้แล้ววะ นี่ นี่ โอ้ my god เราจะต้องสู้กับคู่แข่งเราอีกนะจำถ้าจำไม่ผิดไอ้ฉากเนี้ย ไปถึงโรงงานอะเราจะสู้กับพวกแก๊งอะไรสักอย่างหนึ่งอะซึ่งไอตอน EP นี้น่าจะยาวหน่อยนะนั่นแหละนั่นแหละยาวยาวยาวมากยาวมากยาวมาก โอ้ยแม่งเอ้ย คนเยอะชิบเป๋ง นี่ โปเกมอนนั่นน่ะเล่นไม่กี่ part ก็จบแล้วไปทางนี้แล้วกันขี้เกียจไปเจอ monster เนี่ยตบตัวทีก็ตายแล้วแม่ง ไงต่อเฮ้ยชิกดท่าผิดนี่ โอ้เมื่อกี้ก็กดผิด โอ้ my god แต่มันก็ตายอยู่ดีไม่ต้องห่วง มันก็โดนคำสาปแล้ว ยังไงก็ตาย ดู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 นี่โปเกบอล ตรงนี้เราต้องใช้จักรยานไปนะไต่ขึ้นไม่ได้นะ โอเคเราก็จะสามารถมาฮิวจากไอเด็กน้องคนนี้ได้นะ กี่นาทีแล้ววะ กี่นาทีแล้วอะ ไม่รู้อะถ้า20 กว่านาทีก็ทนดูมาแล้วกัน นี่ไงตายซะเถอะตาย นี่หลีกเลี่ยงการต่อสู้ หลีกเลี่ยงการต่อสู้ไม่ได้ โอ้ my god สแลชใส่หมาแล้วก็ยิงลำแสงขึ้นเต่า โอ้ my god อันนี้คงต้องเปลี่ยนเป็นวาชโมมาแล้ว แล้วก็อันนี้ก็ยิงลำแสงใส่นี่แล้วตู้มไปเลย ทำไมยิงไม่ได้วะหรือว่ากี้กดท่าผิด นี่เตะมาแล้วก็ตู้ม ไอ้ชิ้นนี้ก็ท่าไอ้นั่นนี่หว่าไอ้นี่มันก็ไม่โดนเวทมนต์ไม่เป็นไรเหมือนกันนี่หว่าบาชโม จัดการมันเย้ ง่ายเหลือเกิน ไม่ เออ ไม่เป็นไร นี่ นี่ โอ้นี่ไง นี่ไง ไม่มีการสู้ข้าได้แล้วป้าป้าป้าไอ้พวกกากอะไรมึงอะเอาด็อกเตอร์คืนมานะโว้ย ด็อกเตอร์น่ะมันไม่ใช่ของพวกแก มันของข้า ต้องเอาสัตว์เลี้ยงมา monster นี่ เอาโปเกมอนอีกหนึ่งตัวมา ฉันรู้แล้วว่าแกมี ในฉากนี้เราจะได้ตัวที่เหมือนลูกฝนมานะ เออ นั่นแหละเป็นโปเกมอนตัวนี้ ไม่เอาได้ไหม ไม่เอาได้ป่าวะ โอ้ยแม่งให้อยู่ดิ นี่ โอเค นั่นแหละ ไม่ต้องฮิวแล้ว มันจะเป็น ที่ต้องฮิวนี่หว่านั่น เพื่อนเราจะมาสู้ โอเค ปุ๊บ ได้เพื่อน สวัสดี อย่างแรกเราต้องตบมัน ตบมันสิ ตบมัน ตบมันสิ โอเค ดีมาก เอ้ย ตบมัน ตบมันสิ โอเคจบไปเลย ตัวสุดท้ายของแกละเพื่อน ว้าว ยังเป็นร่างสองอยู่เลย ทำเชี่ยอะไรไม่ได้เลยดีกว่า ไอ้กาก สุดยอดไปเลย นั่นแหละ นั่นคือชัยชนะของเราเว้ย ว้าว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  โอ้ my god โอ้ นั่นแหละ นั่นแหละ ถึงเมืองต่อไปแล้ว โอ้ my god ไอเด็กน้อย ทุกคนอาจจะไม่เห็นมันนะครับ แต่มันอยู่ในโพรงตรงต้นไม้นะครับ นี่ โอ้ย เชี่ยติดชา นี่นะ มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ นี่ โอ้ นินจา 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 นิน โอ้ my god แอะแหวะแหวะแหวะโอ้ แม่งเอ้ย สู้อีกแล้ว นี่ไง เปลี่ยนเป็นไอ้วงอันนี้แล้วก็นี่ไง <laughs> สุดยอดไปเลย โอเค ไป เฮ้ย เรายังบ่ายไม่ได้นะ เรายังบ่ายไม่ได้ บ่ายไม่ได้ บ่ายไม่ได้ นี่ผมมีอะไรจะให้ดูนะ มีอะไรจะให้ดูนะ นี่นะ นี่นะ นี่มีช่องจะให้ดูนะ นี่นะครับ เขาชื่อช่องว่า Lovely Colly Channel นะ นั่นแหละ นั่นแหละ คนนี้นะ แล้วก็วิชายุทธอยู่มงคลนะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยให้ดูคลิปหน้านะ นั่นแหละ บ๊ายบายนะครับ